ลุงติ้งสวัสดีค่ะ
เออ สวัสดี โอ้ เมื่อคืนนี้ฝันดีจังเมื่อคืนเนี้ย
ค่ะ ฝันว่าจังใดค่ะ
จึงได้โทรหาแต่เช้าพู้นนะ โอ้ เขียนเลขใส่ฝ่ามือนี่นะ สาเหตุมันนะ
จ้ะ
เออ เขียนเลขใส่ฝ่ามือนี่ มันมีสี่โต 58 59 93 95 นี่นะ เรา
เดี๋ยว
บ่ได้อธิษฐานเนี่ยหรอก เออ ไปเขียนใส่ซื่อๆ
ค่ะ
เออ แล้วนอนไปซื่อๆ นะ
จ้ะ
เออ แล้วบังเอิญฝัน โอ้ คันเฮาฝันแบบนี้ แต่กี้แต่ก่อนนี้ มีโชค ว่าซั่น เพิ่นว่านะ
จ้ะ
เออ มีโชค มีโชค โชคใหญ่อีก
เดี๋ยวเด้อค่ะ
อ้าว มันว่าสิเด้
จ้ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ ลุงติ้ง ลุงติ้งเขียนใส่ตัวใดเนี่ยก็ค่ะ มี
เออ เอา ก็เอารูปอยู่ฝ่ามือหั่นมาออกให้เบิ่งเบิ่งนะ
เดี๋ยวค่ะ ลุงติ้ง พอดีอัดคลิปเนาะค่ะ บ่ได้เปิดค่ะ ลุงติ้งบอกแน่ค่ะ
เออ มันมี 58 59
58 แล้วก็ 59 เนาะค่ะ
เออ 93 95 สินะ
แล้วก็ 93 พร้อมบ่ค่ะ
เออ 93 95 อันนี้
95 เนาะ
มันเทื่อสามมันมีแล้วเขียนไปเบิ่งซื่อๆ เนาะ แต่ว่าบ่มั่นใจดอก มันมั่นใจ 95 นี่ เพราะว่ามันสองสูตรมันชนกันนะ
จ้ะ ลุงติ้งมั่นใจที่ 95 เนาะค่ะ จ้ะ
เออ มั่นใจ 95 เพราะว่าสูตรนี้มันก็มี 95 สูตรหกตัวมาสามตัว ก็มี 95 นะ
จ้ะ
เออ แล้วมันมี 59 มาหั่นนะ ตัวหนึ่งนะ
จ้ะ
เออ มันก็เอาไว้น้อยๆ มันมีแค่นั้นนะ มันมี 95 แล้วย้านมันเป็น 59 ไปสินะ เพราะว่าเขียนลองกลับลองเบิ่งแล้วมันมาปั้นนะ
จ้ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ ให้เพิ่นกลับเอาโลดเนาะค่ะ วันนี้จะสรุปตัวเลขเนาะ
เพราะว่า เออ เพราะว่าฝันเมื่อคืนนี้นะ ฝันเขียนเลขใส่ฝ่ามือแล้วมานอนฝันนะ
จ้ะ
เออ ฝันย่างไปเที่ยวทางใดคือเรา ไปแล้วบ่ทันฮอด ปวดท้อง สิไปหาห้องน้ำไปไสก็บ่ทันแล้วเฮ้ยไป
ค่ะ
โอ้ ลังลง ย่างก้าวบ่ได้ก็ลังลง ลังลงจน โอ้ จนน่าอายเขาเบิดเฮ้ยไป อายนะ
<laughs> ปวดท้อง
เข้ามาฮอนี่หัวหมู เออ คันเข้ามาฮอเนาะ หัวแฮงน่าอายเขาว่าซั่น เฮาปานนี้ใหญ่ปานนี้แล้วยังว่ามาขี้ใส่ส่งใส่เสื้ออยู่สินะ
จ้ะ
บัดนี้กล่าวว่า โอ้ คันสิไปห้องน้ำ ไปบ้าน ไปหยังนี้ ไปล้างนี่ มันคือสิล้างบ่ไหวหรอก มันหลาย เออ ไป
จ้ะ
ต้องไปหาห้วย ไปลงห้วยลงคลองที่มันมีน้ำหลายๆ พุ้นสินะ
จ้ะ
ยังไปหอห้วย หอห้วย หอน้ำ น้ำหลายๆ นะ
ค่ะ
โอ้ย กูได้ไปล้างแล้วซั่น อ้าว ไปฮอดน้ำที่คนเต็ม ลัดหน้าลัดตาอยู่ หึงขึ้น
ฮัลโหลค่ะ สัญญาณ
ได้ยิน
เอา สัญญาณขาดไปว่างั้นเนาะ สัญญาณ
เออ แล้วขอฉัน เขาสิอันนั้นนะ ติดแล้วบ่
ค่ะ
เขาสิอันด่าว่า โอ้ ขี้บักห่าได้มันขึ้นมานำหมู่นี้ ยันเขาว่าเอานะ อายเขานะ ย่างเลาะไปเรื่อยๆ เลาะหาบ่อนคนบ่มีนะ มีอยู่ส่ำนั้นคนนะ อ้าว เลาะไปเลาะไป จวดตื่น บาโท กูฝันเด้ ซั่นอันมาคิดอยู่ผู้เดียวนะมันเนี่ย ฝันแบบนี้ มันต้องเข้าแล้วเลขอะ
ค่ะ
เออ มันต้องเข้า คันถ้าคันฝันได้สิ่งได้ของแม่นบ่ แสดงว่าเฮาต้องซื้อเลขไว้แล้วสินะ
จ้า
เออ นี่เฮาบ่ทันได้ซื้อเด้นะ เฮาฝันเห็นสิ ได้งมได้ไป มันได้เลขก็เลขเจ้าของเฮ็ดเด้ มันได้ขี้ก็ขี้เจ้าของนี่ มันต้องแม่นของเจ้าของ มันต้องแม่นคักก็คือไป เฮาบ่ได้เอาเลขผู้อื่นมาเขียนใส่เด้นะ
ค่ะ
เออ มันยังค่อยมาฝันแบบนี้ แล้วความหนักแน่นมั่นใจนี่ แน่นอนคักก็คือไป
ค่ะ
เออ ตามหลักเกณฑ์ของมันนี่นะ แน่นอนครับ คันถ้าบ่ได้เว้าให้น้าออกช่องไปเว้าให้เอฟซีฟังนี่ โอ้ คือสิเสียใจขนาดมื้อนี้นะ ว่าเฮ้ยไป
<laughs> ค่ะ เลยโทรมาแต่เช้าเลยเนาะค่ะ
เออ โทรมาแต่เช้าเลย เพราะว่าย้านเสียใจว่าเฮ้ยไป
นี่คือบ่เว้าให้ฟังแหน่ ก็สิว่าเนาะ
โอ้ บ่ว่าน้าสิ ช่องน้าสิเสียใจก็ลุงติ้งก็เสียใจ เฮ้ย เอฟซีก็สิเสียใจสินะ
จ้า
เออ เลยมาให้ความมั่นใจนะ เออ ไป
ค่ะ คือฝันแบบนี้เนี่ยค่ะ
ให้พิจารณาเอา เออ มื้อนี้เบิดมื้อแล้วก็มื้ออื่นอีกครึ่งมื้อพุ้นเด้
มื้ออื่นก็ช่วงเช้าเนาะค่ะลุงติ้ง มื้ออื่น ช่วงมื้ออื่นก็เลขออกเนาะค่ะเนาะ
เออมื้ออื่นก็เลขออกพอดี
รัฐบาลไทย
ไป กันลืมนะ
จ้ะ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 15 ช่วงเช้าเนาะค่ะ ลุงติ้งฝันดีค่ะ ก็เลยโทรมาเล่าให้ฟังค่ะ ลุงติ้งว่า โอ้ย เขียนเลข 58 เนาะค่ะ ลุงติ้งเนาะ
เออ
เขียนเลข 58 แล้วก็ 59 เนาะค่ะ แล้วก็ 93 แล้วก็ 95 95 นี่เป็นตัวกลับของ 59 เด้อค่ะ นี่ เป็นตัวกลับ ใส่ฝ่ามือไว้เนาะค่ะ ลุงติ้งก็เลยฝันเนาะค่ะ ฝันว่าใส่เสื้อผ้า เสื้อผ้าใหม่เนาะค่ะ ลุงติ้งเนาะ
เออ แบบใส่เสื้อผ้าชุดตั้งแต่เก่าโบราณเฮาเนาะ เขาเอิ้นว่าเสื้อคอเฮง เสื้อหัวลง ทรงหัวลงจังซี้นะ
จ้ะ ใส่เสื้อผ้าแบบโบราณแบบสมัยก่อนๆ เนาะค่ะ บัดนี้ก็เลยย่างไปเที่ยวบ่ค่ะ ลุงติ้ง เดินไปเที่ยวบ่ค่ะ
เออย่างไปเที่ยวแล้วไปบ่ทันฮอดไสแล้วปวดท้ายแล้ว กะว่าไปบ้านไปห้องน้ำไสก็บ่ทันซี้นะ
จ้า แล้วปวดท้อง
ออกก่อนหลัง เออ
พูดง่ายๆ ว่าถ่ายใส่กางเกงว่าซั่นเถาะไป ไปบ่ทันเนาะค่ะ
ถ่าย เออ ถ่ายใส่ส้งใส่เสื้อเด็ดไปบ่ทันนะ
ค่ะ บัดนี้ก็อยากอาย
ออกมาโดยห้ามบ่อยู่ เออ
ก็เลยวิ่ง
ห้ามบ่อยู่
บัดนี้ก็เลยย่างไปห้วยบ่ค่ะลุงติ้ง
เออ ย่างไปห้วยว่าสิไปล้างนะ เพราะว่าไปล้างบ้านนี่น้ำสงสัยสิบ่ไหวมันสินะ
จ้ะ
มันถ่ายหลายสินะ
จ้ะ
ภาษาบ้านนอกเขาก็ว่าขี้ใส่ส้งใส่เสื้อหั่นน่ะไป
จ้ะ ลุงติ้งคันฝันว่าได้จับ ได้จับพร้อมอยู่บ่ค่ะ
โอ้ มือมุม
<laughs>
ก้นมุมไปเต็มเบิดเนาะ
ทั้งวิ่งทั้งแล่นหมดละติ ย่านบ่ทันเนาะ
เออ
ได้จับพร้อม
แล่นเนาะ
ค่ะ
เป้าไปห้องน้ำไปล้างดินะ
จ้ะ นัยยะของลุงติ้งนี่ คันฝันลักษณะแบบนี้คือมีโชคบ่ค่ะลุงติ้ง
เอา มีปะ
เนาะ
ฝันแบบนี้นะ
เออ แล้วแต่ทัศนะของใครของมันเนาะค่ะลุงติ้งเนาะ
เออ ก็แม่นอยู่ ของใครของมัน ลางคนก็ฝันเห็นของสกปรก เห็นขี้เห็นหยังก็ว่าบ่ดี ผู้ลางคนนะ
จ้ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ 90 เปอร์เซ็นต์นี้เขาว่ามันมีโชค คันฝันเกี่ยวจังซี้นะ
จ้ะ
มีน้อยคนหรอกฝันที่ว่าบ่เกี่ยวกันกับโชคลาภนะ
จ้ะ
เออ แล้ววันนี้มันสิมีแม่นแล้วนะ ของที่เขาหาไปแล้วหาโชคหาลาภนะ
จ้ะ
เออ มันเริ่มแสดงอาการแล้ว มันเขาเอาของเก่าให้เรา สงสัยมันสิเครียดนะ บ่เอามันไว้นะ
จ้ะ
เขาเอามาให้เลยว่าสิมาค้ำมาคูณลุงติ้งต่อแล้วมันยังเบิ่งสูงแล้วว่าเฮ้ยไป
ค่ะ
มันบ่ฝันจังซี้จักเทื่อเด้นะ ตั้งแต่หลังๆ มาของให้ฝัน 2 ปี 3 ปี มันก็บ่ฝันจักเทื่อเด้เนี่ย ฝันก็ลืมบ่ได้ จำบ่ได้
อันของดีได้มาดนละบ่ลุงติ้ง
เอ้า เพิ่งได้มาบ่ได้ฮอดเดือนเทื่อเนี้ย
โอ้ เลยฝันแบบนี้เนาะค่ะเนาะ
เออ เรามาฝันเห็นเอียนนะก่อนนะ ทีแรกอะ
โอ้
เอียนเห็นปลาไหล เห็นกระโซกใหญ่อยู่แล้วนะ ปลาธรรมดานี่บ่หันปลาไหลเด้
แม่นอยู่ค่ะ
บ่หันเอียนเด้
ค่ะ
เอียนมันจับบิดจับยึกมันมื่นจับบ่ได้นี่นะ บ่อีหลีอะ
แล้วก็คลิปบางหันก็ลงว่าได้จับปลาไหลพร้อมเนาะค่ะเนาะ ปลาไหลเยอะมากๆ เลย เต็มคุพุ้นน่ะเนาะ
เออ เพราะว่ามัน เฮายังบ่ทันได้ซื้อเลขอยู่ มันแม่นบ่ล่ะ เฮาก็บ่ได้มันอยู่ มันบ่ล่ะเห็นเด้นะ
จ้ะ
แต่ว่าเห็นของโชคของหยังแล้ว เออ ไปหั่นนะ เออ แล้วอันนี้ก็ยังบ่ทันได้ซื้ออยู่ นี่ก็ได้เขียนใส่ซื่อๆ มันก็ จ้ะ ฝันเห็นแบบนี้แล้วสินะ คันถ้าแม่นคนเอาสิ่งเอาของมาให้นี่ แสดงว่าเฮาได้ซื้อไว้แล้ว เออ ไป
จ้ะ สรุปเลยเนาะค่ะ ลุงติ้ง บาดนี้มาสรุปตัวเลขเนาะค่ะ เพราะว่าเมื่อวาน เมื่อวานนี่ฝันว่าปลาไหล เมื่อวันก่อนเนาะ เมื่อวานหรือวันก่อนเนาะ ที่ฝันว่าปลาไหลเนาะค่ะ ของลุงติ้งอะ แม่ลงคลิปไปแล้ว บัดนี้ปลาไหล วันนี้ก็เป็นชุดสรุปเนาะค่ะ ของลุงติ้ง ก็คือ สรุปตัวเลขของงวดวันที่ 16 กุมภา 2567 ของลุงติ้งเนาะค่ะ ก็คือหลัก 10 มี 8 มี 9 เนาะค่ะ หลักหน่วยมี 1 มี 5 มี 8 ค่ะ แล้วก็ห้าตัว มาสามตัวกับ 03569 เนาะค่ะ ลุงติ้งเนาะ แล้วก็เลขคำนวณของลุงติ้งตั้งแต่ต่องวดก็ได้ 81 85 88 91 เนาะค่ะ แล้วก็ 95 98 เนาะ ลุงติ้งเน้นที่ 95 เด้อค่ะ นึก 95 91 98 เนาะค่ะ แล้วก็ตัวกันคือ 96 เนาะค่ะ แล้วก็ล่างก็มี 51 54 แล้วก็เน้นที่ 54 ตัวกันก็คือ 53 กับ 83 เนาะค่ะ แล้วก็สามตัวก็มี 095 เนาะค่ะ แล้วก็ 995 เนาะ ส่วน 595 นี่ตัดทิ้งเด้อ ตัดทิ้งแล้วค่ะ ทีนี้ลุงติ้งอันที่เว้าไปวันนั้นก็คือให้เอฟซีเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ ให้เพิ่นคอมเมนต์ว่าได้ปลาไหล ลุงติ้งได้ปลาไหลเยอะเนาะค่ะ ฝันเห็นปลาไหลเอาหางขึ้นมาจากดินเนาะค่ะ โผล่ขึ้นมา บาดนี้ มันก็พันกัน พันกันลุ่มอุ้มลุ่มอุ้มขึ้นมา พันกันภาษาบ้านเฮาเนาะ คือกอดกันเป็นก้อนกลมๆ อ่ะ หลายๆ ตัวเห็นไหม ปลาไหล แล้วก็กระโดดแตกออกมา ปลาไหลเต็มไปหมดเลย ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กเนาะค่ะ บัดนี้ลุงติ้งก็เลยเอาเลข 58 เลข 59 เลข 93 เลข 95 เนาะค่ะ เขียนใส่ฝ่ามือไว้เนาะค่ะ แล้วก็ไปเสี่ยง ลุงติ้งก็เลยฝันว่า เขาเรียกอิหยังก่อน คันภาษาบ้านเฮาก็ขี้แตกใส่กางเกงเนาะค่ะ เนี่ย ขี้แตกใส่กางเกง ลุงติ้งก็วิ่งหาน้ำล้างว่าได้จับพร้อมเลย นัยยะของลุงติ้งว่ามีโชคแล้วเนาะค่ะ โชคเข้าแล้วนะคะ อันนี้ก็ให้เอฟซีแฟนช่องเอาวิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะลุงติ้งเนาะ
เออ
จ้ะ แต่นัยยะของลุงติ้งก็คือว่าฝันดีเนาะลุงติ้งเนาะ
เออ
จ้ะ ก็สรุปแล้วก็มีคลิปมีตามนี้เนาะค่ะ สรุป
เออ มีตรงนั้น โค้ง เน้นๆ คือว่า 95 ละไป
จ้ะ ลุงติ้งเน้นที่ 95 เด้อค่ะ เน้นที่ 95 เนาะค่ะ ฝันดีค่ะ ได้ของดี
แต่ว่านอกนั้นที่ซื้อที่เล่นไว้ก็พิจารณาเบิ่ง เพราะว่าบ่ได้จำกัดขอบเขตว่าให้บังคับให้ซื้อตัวนั้นตัวนี้นะ
จ้า ลุงติ้งฝันดี ครับ ได้ของดีมาเนาะค่ะ จักของดีอันใดลุงติ้งเพิ่นบ่ได้เว้าให้ฟัง <laughs> บอกเพิ่นอยู่บ่ลุงติ้ง <laughs> ได้ของดีแบบใดเนาะ คือสิมานอนฝันดีแท้เนาะมันนะ
เออ มันก็แม่นอยู่ ก็เพิ่งได้ ก็สิไปว่า มันก็บ่ได้คือไป เพราะว่าแต่กี้แต่ก่อนมันก็บ่เคยฝันเคยเป็นสิ 2 ปี 3 ปีก็บ่ฝัน พอเทื่อสองเทื่อแล้วฝันก็จำบ่ได้สินะ
จ้า
อันนี้ฝันคักฝันแน่เนาะ
บัดนี้พอได้ของดีมานี่ ฝันนี่จำได้คัก จำได้แม่น
เออ แล้วฝันย้ำฝันตอกดีจังสนะ
โอ้ย อยากได้นำเด้เนาะมันเนี่ย ของดีลุงติ้งนี่
ปีนี้นี่ เออ ปีนี้เนี่ยต้องหาเอฟซีของละโจละซ่องนี้
ค่ะ
ขาเพิ่นได้เงินได้ทองอยู่หรอก ขาโซกขาม่านอยู่หรอก เบิ่งแล้วเอาไป
จ้า โอ้ย
ให้ติดตามไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าบ่เอาจริงเอาจังก็ให้เบิ่งไปเรื่อยๆ คันถ้ามักแล้วก็ถืกใจว่า เออ ข้อมูลเหล่านี้แน่นหนัก หนักหนาแน่น พอฟังได้ พอหยังได้นี่
จ้า
ก็ให้พิจารณาเบิ่ง เอฟซีอะ
จ้า
เออ แล้วรับรองได้ บ่มีผู้ใดที่สิคันอาสาปานนี้ดอก ถ้าเล่นเลขเล่นหวยนำของลุงติ้งไปนะ
เนาะค่ะ
ลุงติ้งสิพาเอาคืนให้เบิดเสียไป เขาได้ภายในปี 67 นี่นะ
นะคะ ลุงติ้งค่ะ
เออ นี่ให้ความมั่นใจแล้วก็เว้าจนป่านนี้นี่ คันถ้ายังบ่เชื่อว่าข้อมูลดีแล้วก็ เออ คันถ้าบ่ดีๆ ลุงติ้งบ่เอามาออกหรอก
จ้ะ
น่าอายเขา
แม่นอยู่ค่ะ ค่ะ ลุงติ้ง
เอามาให้ยังเสียเอามาว่าง เอาจะออกคลิปออกหยังไปอวดโชว์ซื่อๆ นั่น โอ้ ลุงติ้งบ่เฮ็ดจังซั่นนะ
จ้ะ ก็ตัวเลขก็เป็น
อยากให้คนผู้เพิ่นตกทุกข์ได้ยาก พอได้มื่นหูมื่นตาได้สินะ
จ้า กะ
โตก็บ่รวยหรอก แต่ว่ามันหังมีใจขี้สงสาร เออ ไป
เนาะค่ะ ให้เผื่อแผ่เนาะค่ะ เผื่อแผ่เอฟซีแฟนช่อง ให้เพิ่นมีโชคมีลาภนำเนาะค่ะ ลุงติ้งเนาะ
เออ
อย่าลืมเด้อค่ะ ลุงติ้ง <laughs> ของดี <laughs> ได้ของดีมาแล้ว นอนหลับฝันดี จำได้แม่น เพิ่นว่าจักของดีอันใดเนาะค่ะ ผู้ใดอยากรู้อยากทราบเนาะค่ะ <laughs> อันเผื่อแผ่ให้แอดนำแน่เด้อ ลุงติ้ง แอดโจนำแน่เด้อ ของดีนั่น
เออ เดี๋ยวสิพยายามชกแคะนำมัน มึงเนี่ยมันสิห่วงสิห้ามส่ำใดเออไป
จ้า <laughs> สิได้อยากนอนหลับฝันดี ได้เลขดีๆ คือลุงติ่งบ้างเนาะค่ะ เพิ่นได้ของดีมา จ้ะ
คันถ้ามันแม่นอย่างซี้ แม่นเป็นของหั้นคักๆ เออ คันถ้าแม่นมันตึ้มแล้วนะ
จ้า เนาะ
เขาว่าบ่มีเมี่ยงแล้ว
จ้า หายากคือว่าของดี เพิ่นก็บ่อยากให้เนาะค่ะ ก็เป็นเรื่อง
ก็แต่ว่า จ้ะ มันสิขิน มันสิขินลุงติ่งก็ให้มันว่าไปโลด เพราะว่าแต่ก่อนนี้มันตกทุกข์ได้ยาก มันก็เคยมาเอาเงินลุงติ่งไปค้าไปขาย 50,000 60,000 อยู่เด้
จ้ะ เอา
มันสิกล้าขัดบ่
จ้ะ เอาลุงติ่ง บัดนี้อวยพรให้เอฟซีหน่อยค่ะ
เออ เอฟซี อันลุงติ่งย้ำๆ ไปมาอยู่นี่นั้น เพื่อความแน่ใจว่า เออ มันดีแล้วสินะ ก็อยากให้เอฟซีนี่ บ่แม่นหยังหรอก บ่แม่นว่าอยากให้ผิด อยากให้ถืก อยากให้ได้มีเงินมีคำ พอได้ใช้ได้สอยไปวัดไปวา ไปทำบุญทำทาน เมื่อหยังนำเพิ่นนะ เพิ่นไปบุญไปทาน เฮาก็บ่ไปนำเพิ่น
จ้ะ
สินะ
จ้ะ
เฮาก็เลยว่าอยากให้ได้มีเงินมีทองไปกินไปทาน
จ้ะ
เพื่อว่าคือบุญว่าวาสนามีชาติหน้าชาติไหนก็ให้เฮาได้มีบุญวาสนานำเพิ่นแด่สินะ
จ้ะ
จั่งค่อยได้มาออกมาส่งให้น้าโจนี่ออกคลิปไป เพื่อแพร่ผายไปสำหรับคนที่สนใจ คันถ้าคนบ่สนใจก็คือว่าหั้นเอาไป
จ้ะ ค่ะ
เออ ก็บ่ต้องสนใจ ก็บ่ต้องว่าหยังแล้ว บ่ต้องบ่คอมเมนต์อันใดว่าอันใด บ่สนใจก็ผ่านไปเลย บ่เห็นดีเห็นชอบก็บ่ต้องซื้อต้องเล่น คันถ้าผู้เพิ่นเห็นดีเห็นนำก็ เออ
ก็ไปนำกันเนาะค่ะ เนาะค่ะ ลุงติ่งเนาะ
ไปนำกันได้แล้วก็มีโอกาส
จ้ะ
แบบนั้นนะ
จ้ะ
เออ บ่แม่นมีโอกาสจนนี่ มีโอกาสพอมีกินมีใช้นะ คันถ้าผู้รวยแท้ๆ ก็ได้ มันสิรวยนะอยู่กับกำลังใจเฮา
ขึ้น ขึ้น จ้ะ
มีหลายซื้อหลาย เฮาก็ได้หลาย เฮามีน้อยซื้อน้อย เฮาก็ได้น้อย ค่อยทยอยซื้อไปนี่นะไป
จ้ะ
ค่อยเล่นไปเนาะ มันเล็กน้อยไปนะ
จ้ะ ค่ะ เอา
เออ ให้โชคดีเด้องวดนี้นะ
จ้า กราบขอบพระคุณลุงติ้งหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางลงช่องนะคะ แล้วก็จอยความฝันนะคะ มาแบ่งปันความฝันให้กับ FC แฟนช่องโจพารวยเนาะค่ะ สร้างความมั่นใจว่าอันตัวใดสมควรลงทุน อันไหนบ่สมควรลงทุนเนาะค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณลุงติ้งมากๆ เด้อค่ะ ลุงติ้งค่ะ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ หมันๆ ไปนำกันเนาะค่ะ ลุงติ้งค่ะ
เออ โชคดี โชคดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แนวทางของลุงติ้งเชียงคานเนาะค่ะ ก็พูดเหน่อแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ บางครั้งคันบ่ฟังบ่ออกก็ถามได้ค่ะ คอมเมนต์มาค่ะ อันใดสิแปลให้เนาะค่ะ ความฝันแนวทางของลุงติ้งนั่นฝันว่าได้จับปลาไหลหลายเนาะค่ะ จับปลาไหลหลาย ก็เลยเอาเลขไปเสี่ยงเนาะค่ะ ไปเสี่ยงแล้วลุงติ้งก็ฝันดีค่ะ ฝันว่าได้จับอุจจาระตัวเองเนาะค่ะ ลงวิ่งลงน้ำ แต่นัยยะเพิ่นว่าคันฝันแบบนี้ทางเพิ่น เพิ่นว่าฝันดี ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ ก็เบิ่งค่ะ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แหน่เด้อค่ะ สิได้บ่พลาดคลิปตัวเลขดีๆ เด็ดๆ เนาะค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณเด้อสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ เป็นกำลังใจให้โจพารวย ก็ขอให้ถืกเลขถืกรางวัลใหญ่ๆ ซื้อตัวลอตเตอรี่ตัวใดก็ให้ถืกให้เข้า ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อ เฮงๆ ปังๆ มันๆ ซื้อตัวใดก็ให้ถืกให้เข้า เฮงๆ ปังๆ ค่ะ เป็นโชคเป็นลาภเนาะค่ะ ให้ร่ำให้รวย รวยแล้วก็ให้รวยยิ่งๆ ขึ้นอีกเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ